ในสมัยที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราท่านยังมีพระชนชีพอยู่ มีเศรษฐีอยู่ท่านชื่อว่าท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเนี่ยมีหลานสาวเนี่ยตัวเล็กๆอยู่คนหนึ่ง พี่เลี้ยงของเด็กก็ทำตุ๊กตาแป้งมาให้กับหลานสาวของท่านอนาถเนี่ยเล่น แล้วก็เอาตุ๊กตาแป้งนั้นให้แล้วก็บอกว่าหนูเนี่ยตุ๊กตานี้เนี่ยเป็นลูกสาวของหนู เด็กน้อยคือไม่รู้เรื่องว่าลูกสาวคืออะไร แต่ว่ามีความเข้าใจว่าไอ้ตุ๊กตาตัวนั้นเป็นลูกของตัวเองก็รับมาเล่นด้วยความปลื้มใจด้วยความดีใจเล่นทุกวันเลยรักมาก ทีนี้อยู่มาวันหนึ่งเนี่ยปรากฏว่าเด็กก็เล่นตุ๊กตาแป้งเนี่ยนะไม่ระวังทำให้ไอ้ตุ๊กตาตัวนั้นเนี่ยมันตกลงไปแล้วก็แตกที่พื้น เด็กสาวเห็นว่าตุ๊กตาซึ่งเป็นลูกของตัวเองเป็นไงตอนนี้แตกไปแล้วก็ยืนร้องไห้เสียใจ พี่เลี้ยงทั้งหลายก็โอ้เข้ามาปลอบบอกว่าหนูไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพี่ไปปั้นให้ใหม่เนี่ยเดี๋ยวไปหาซื้อให้ใหม่ แต่ว่าเด็กก็ไม่ยอมนะร้องไห้อย่างเดียวเลย ทีนี้ในวันนั้นเนี่ยท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐีท่านได้นิมนต์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาฉันที่บ้านเนี่ยนะท่านอนาถาได้ยินเสียงหลานร้องไห้ก็เลยเรียกเนี่ยคนใช้เนี่ยนะให้ไปพาหลานมาแล้วก็ถามว่าโอ้หนูหนูร้องไห้เป็นอะไรเนี่ยนะเอามานั่งตักเลยแล้วก็ทราบเรื่องนะจากพี่เลี้ยงว่าตุ๊กตาแป้งของเด็กน้อยเนี่ยตกแตกท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐีก็เลยบอกนะกับหลานสาวเนี่ยว่าหนูเดี๋ยวตาเนี่ยนะจะทำบุญแล้วก็อุทิศบุญไปให้กับลูกสาวของหนูนะเพราะฉะนั้นหนูนะไม่ต้องร้องไห้ว่าแล้วท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐีก็เข้าไปกราบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่ามีความปรารถนาที่จะทำบุญอุทิศไปถึงตุ๊กตาแป้งเนี่ยซึ่งเป็นลูกสาวเนี่ยของหลานสาวขอพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโปรดเมตตารับนิมนต์ซึ่งก็ไม่น่าเชื่อว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็รับนิมนต์คือจะทำบุญให้กับตุ๊กตาแป้งนี่นะคือตุ๊กตาที่มันมันไม่ได้มีชีวิตไม่ได้มีดวงจิตแต่ว่าท่านรับนิมนต์ซึ่งหลานสาวของท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐีเนี่ยได้ยินเรื่องราวทั้งหมดแม้เป็นเด็กแต่ก็รู้เรื่องนะหยุดร้องไห้เลยตอนนี้นี่ยิ้มออกแล้วเพราะว่าตุ๊กตาของตัวเองนี่กำลังจะได้บุญวันรุ่งขึ้นท่านเศรษฐีก็จูงมือหลานสาวเนี่ยมารอรับพระที่บริเวณหน้าบ้านเนี่ยนะเมื่อมาถึงก็ได้ถวายทานถวายภัตตาหารกับมือเลยคือท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐีก็ถวายหลานสาวของท่านเศรษฐีก็ได้ถวายด้วยเสร็จแล้วพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็อนุโมทนาบุญยกเอาเหตุที่ท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐีเนี่ยได้สั่งสมบุญกับหลานสาวเพื่อส่งบุญไปถึงตุ๊กตาแป้งนะจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าตุ๊กตาแป้งเนี่ยไม่ได้บุญนะเพราะว่าไม่มีชีวิตไม่มีดวงจิตแต่ว่ามนุษย์ผู้สั่งสมบุญเนี่ยได้บุญพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็อนุโมทนาบุญแล้วก็แสดงธรรมเกี่ยวเนื่องด้วยตุ๊กตาเนี่ยนะคือยกเอาตุ๊กตาแป้งเป็นเหตุที่ว่าทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสมาสั่งสมบุญแล้วท่านก็กล่าวเนี่ยสัมโมทนียกถาเนี่ยว่าบุคคลผู้ไม่ตระหนี่หวงแหนทรัพย์พึงถวายทานและอุทิศบุญอุทิศส่วนกุศลเนี่ยไปให้กับบรรพบุรุษผู้ล่วงลับไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าของเราที่ท่านล่วงลับไปแล้วคือท่านเนี่ยหมดสิทธิ์แล้วในการสั่งสมบุญในการทำบุญทำได้เพียงแค่อนุโมทนาบุญแต่ว่าจะอนุโมทนาบุญได้เนี่ยจะรับบุญได้ก็ต้องอาศัยลูกหลานที่ได้สั่งสมบุญและก็อุทิศบุญไปถึงท่านทั้งหลายเหล่านั้นเมื่อสมัยที่ ตอนเรายังเล็กๆเนี่ยเป็นเด็กเนี่ยท่านก็เลี้ยงดูเราเอาอกเอาใจเราทุกอย่างเลยเนี่ยเราอยากได้อะไรเราอยากกินอะไรท่านก็ไปหามาให้ดูแลเราหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยเมื่อท่านตายไปแล้วแล้วเราเนี่ยไม่ระลึกนึกถึงคุณท่านไม่ไหวเนี่ยเพราะนั้นเราต้องทำหน้าที่ตรงนี้ในการที่จะเชื่อมโยงให้บุญไปถึงท่านเพราะว่าตัวท่านผู้ที่ละจากโลกไปแล้วเนี่ยหมดสิทธิ์ในการสั่งสมบุญแล้วแต่ว่าเราเนี่ยในฐานะที่เป็นมนุษย์เนี่ยยังมีชีวิตยังมีดวงจิตเรายังมีสิทธิ์นี้อยู่สิทธิ์ในการสั่งสมบุญเพราะนั้นเราก็ต้องใช้สิทธิ์นี้ในการสั่งสมบุญแล้วก็อุทิศบุญไปให้ท่านเกิดว่าตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่เนี่ยท่านไม่ได้สร้างบุญไว้ชีวิตหลังความตายก็มีความลำบากอาจจะผิดพลาดไปสู่ยมโลกไปเป็นภูตผีปีศาจอย่างเนี้ยสมมุติว่าหากว่าท่านไม่ได้สั่งสมบุญไว้เราก็ส่งบุญไปถึงท่านหรือแม้ว่าในสมัยที่มีชีวิตอยู่ท่านสั่งสมบุญไว้ไปมีชีวิตที่ดีแล้วในสุคติภูมิเนี่ยในสวรรค์เราอุทิศบุญไปให้ชีวิตท่านก็ยิ่งดีขึ้นความเป็นอยู่เนี่ยมันดีขึ้นหมดเลยนะอายุไขทิพย์เพิ่มขึ้นรัศมีกายก็เพิ่มขึ้นบริวารอันเป็นทิพย์ก็เพิ่มขึ้นวิมานก็สว่างไสวขึ้นอาหารทิพย์ก็ดีขึ้นปราณีตขึ้นมันดีขึ้นทุกอย่างเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นจะในสุคติภูมิก็ดีหรือในทุคติภูมิก็ดีเมื่อเราที่เป็นมนุษย์เนี่ยสั่งสมบุญแล้วอุทิศไปถึงภาพที่เราได้สั่งสมบุญเนี่ยก็ไปปรากฏให้หมู่ญาติผู้ล่วงลับท่านได้เห็นว่าในขณะนี้ตอนนี้เนี่ยลูกหลานของท่านชื่อนี้ชื่อนี้ได้ทำบุญนี้ได้สั่งสมบุญในพระพุทธศาสนาแล้วก็อุทิศบุญมาถึงท่านภาพของการสั่งสมบุญของเราเนี่ยไปปรากฏให้กับหมู่ญาติผู้ล่วงลับได้เห็นเพราะฉะนั้นจึงเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้สั่งสมบุญและพระสมพุทธเจ้าท่านก็สอนให้เราได้อุทิศบุญไปถึงกับเทวดาผู้สิงสถิตอยู่ที่บ้านเรือนของเราด้วยจะเป็นนางไม้นายไม้หรือว่าภูมิเทวาแล้วก็นึกถึงหมู่ญาติผู้ล่วงลับนึกถึงเทวดาผู้สถิตอยู่ที่เคหสถานบ้านเรือนของเรานึกถึงเทวดาผู้เป็นสัมมาทิฏฐิเนี่ยที่ได้ร่วมกันดูแลพระพุทธศาสนาแล้วเราก็อุทิศบุญไปถึงท่านทั้งหลายเหล่านี้ บุญกุศลก็จะไปถึงเมื่อท่านได้รับบุญแล้วก็ย่อมเกิดความปิติเบิกบานใจส่วนผู้ถวายทานก็คือตัวเราคือโยมพี่ทุกท่านเนี่ยก็ย่อมได้รับบุญนั้นด้วยคือเราผู้ทำบุญก็ได้บุญหมู่ญาติผู้ล่วงลับท่านก็ได้บุญเทวดาที่เราอุทิศบุญไปให้ท่านก็ได้บุญพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยท่านสอนว่าวัตถุทานที่ถวายแล้วแด่พระภิกษุสงฆ์จะเกื้อกูลและสำเร็จประโยชน์โดยตรงเลยแก่หมู่ญาติผู้ล่วงลับไปแล้วพระภิกษุเนี่ยคือเนื้อนาบุญเป็นอายุของพระพุทธศาสนาถ้าเราได้มีโอกาสสั่งสมบุญถวายมหาสังฆทานกับคณะสงฆ์หมู่ใหญ่บุญกุศลเนี่ยก็จะเกิดขึ้นกับเราซึ่งในสมัยพุทธกาลเนี่ยเรื่องราวที่ท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐีกับหลานสาวร่วมกันทำบุญแล้วก็เอาบุญเนี่ยนะส่งไปถึงตุ๊กตาแป้งพระสมพุทธเจ้าท่านอธิบายเรื่องของการอุทิศบุญเนี่ยไปถึงหมู่ญาติผู้ล่วงลับครอบครัวของท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐีฟังแล้วก็เกิดความปลื้มใจคือทุกคนก็มีหมู่ญาติผู้ล่วงลับมีคนที่รักที่จากไปแล้วในยุคนั้นท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐีก็ดีชาวเมืองก็ดีรวมกระทั่งถึงพระเจ้าปเสนทิโกศลซึ่งเป็นพระราชาฟังเรื่องราวการสั่งสมบุญแล้วก็อุทิศบุญไปถึงหมู่ญาติผู้ล่วงลับแล้วก็เกิดความปลื้มใจ นะนึกถึงว่าตัวเราเองก็มีหมู่ญาติเพราะฉะนั้นในยุคนั้นนะทั้งเมืองเลยนิมนต์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและก็คณะสงฆ์ตลอดสองเดือนร่วมกันสั่งสมบุญอาศัยเหตุคือหลานสาวของท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐีทำบุญอุทิศไปให้ตุ๊กตาแต่ว่าตุ๊กตาเนี่ยไม่ได้รับบุญแต่ว่าหมู่ญาติผู้ล่วงลับนั่นท่านได้รับบุญในการที่เราได้สั่งสมบุญแล้วก็อุทิศบุญไปถึงท่านทั้งหลายเหล่านั้นนะซึ่งเพจธรรมล้านดวงของเราเนี่ยนะก็มีความตั้งใจว่าจะได้จัดถวายสังฆทานเก้าชนิดเนี่ยกับคณะสงฆ์เนี่ยเก้าสิบเก้ารูปเนี่ยขึ้นในทุกๆวันพระใหญ่เหตุที่เป็นวันพระใหญ่เราก็มาร่วมกันสั่งสมบุญถวายมหาสังฆทานเก้าชนิดกับพระภิกษุสงฆ์เนี่ยเก้าสิบเก้ารูปเนี่ยมาสั่งสมบุญถวายมหาสังฆทานสั่งสมบุญนี้ให้กับตัวเราแล้วก็อุทิศบุญเนี่ยไปถึงหมู่ญาติผู้ล่วงลับงานเริ่มเวลาสองทุ่มถึงสามทุ่มก็ขอเชิญชวนโยมพี่ทุกท่านเลย
คืออนาถาตอนนั้นเป็นพระโสดาบันแล้วไง นี่เป็นแบบว่าการแก้ปัญหาของพระโสดาบันไง ของระดับระดับพระโสดาบันไงหลานร้องไห้เพราะตุ๊กตาแบบตุ๊กตาพังถือเป็นกุศโลบายได้สั่งสมบุญพารู้จักสอนเด็กอะหลานอะในการสั่งสมบุญ โดยเฉพาะในช่วงนั้นเนี่ยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอรหันต์ยังมีชีวิตอยู่จะได้จะได้ปลูกฝัง เด็กด้วยคือเพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าโสดาบันเห็นความสำคัญของการทำบุญของการสั่งสมบุญ บุญเนี่ยสำคัญขนาดไหนอะไรอย่างน้อยคือเห็นแล้วเห็นบุญด้วยญาณทัศนะระดับหนึ่งเขาเรียกว่าตาในพระโสดาบันนะพระโสดาบันไม่ได้มีแค่ไม่ได้เห็นแค่เหมือนตามนุษย์แน่นอนส่วนใหญ่แล้ว อย่างน้อยพระโสดาบันก็ต้องเห็นความเป็นโสดาบันแน่นอนเพราะความเป็นโสดาบันนั่นคืออะไรอย่างน้อยพระเจ้าบอกมนุษย์เนี่ยมีกายกับมีดวงจิตนะ ระดับของโสดาบันละเอียดกว่าดวงจิตอีกเลยไปไม่รู้เท่าไหร่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยรู้แล้วว่ามันมีกายกับมีดวงวิญญาณดวงจิตที่ว่าที่ว่าเวลาเราตายดวงกายมันก็สูญไปใช่ป่ะสมองสมองหัวจงหัวใจอะไรมันก็คือมันก็คือกายหมดเลยไงสูญไปแต่ดวงจิตอ่ะ มันอยู่ไงเวียนว่ายตายเกิดไม่สูญมีภพภูมิรองรับมีอะไรต่างๆเออแล้วก็ไปเกิดใหม่ในภพภูมิไหนก็ตามก็อาศัยแค่บุญกับบาปเท่านั้นนั้นบุญจึงสำคัญแบบเหมือนเหมือนเหมือนโลกอ่ะเหมือนชาวโลกอ่ะ เจ็ดพัน ล้านคนอ่ะ เห็นว่าเงินเนี่ยสำคัญมากสุดๆเงินนี่คือสำคัญมากเพราะเงินก็คือมันก็คือเออทุกอย่างในชีวิตไม่มีเงินก็คือเหมือนไม่มีอะไรเลยในชีวิตคนก็มองเห็นอย่างนี้ไงตามนุษย์ถามว่าจริงไหมมันก็จริงแม้แม้เงินจะซื้อไม่ได้ทุกอย่างแต่เงินก็ทุกอย่างที่จำเป็นกับชีวิตล้วนถูกแก้ปัญหาด้วยเรื่องเงินหมดเพราะฉะนั้นชาวโลกจะมองว่าเงินสำคัญมากจึงทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อหาเงินเพื่อศึกษาวิธีหาเงินเนี่ยเรียนเผลอๆเรียนแต่อนุบาลยันจบด็อกเตอร์ก็ตามถ้าเรียนมาแล้วเนี่ยหาเงินไม่ได้แม้แต่บาทเดียวคนทั้งโลกก็อาจจะมองว่าศูนย์หมด ศูนย์หมดไม่ได้เลยเลยที่ลงทุนไปเรียนหนังสือเนี่ยหาเงินมาหรือแม้กระทั่งไม่เรียนเรียนจบแค่ป สี่แต่หาเงินได้เป็น ร้อยล้านพันล้าน เขามองว่านี่ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นเงินสำคัญมาก แต่พระโสดาบันน่ะเลยเลยเงินไปกว่านั้น พระโสดาบันหรือพระอรหันต์หรือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอง ท่านรู้ไง ท่านมองเห็นมากกว่าตามนุษย์ ท่านรู้ว่าทุกอย่างในชีวิตไม่ใช่ไม่ใช่เงินที่เป็นใหญ่สุด บุญต่างหากที่มี power ยิ่งกว่าเงิน เพราะว่าคนที่มีญาณทัศนะระลึกชาติได้แบบพระเจ้าหรือพระอรหันต์ เขาจะรู้เลยว่าที่มีเงินได้อะเพราะว่ามีบุญมีดวงบุญดึงดูดอยู่เบื้องหลัง เลขสิริ ภาษาธรรมะเลขสิริ สิริแปลว่าที่มานอนแห่งโภคทรัพย์ ที่มานอน คือดูดเลย ดวงบุญเนี่ย คือแบบ อยู่เบื้องหลังอีกทีนึง แต่คนก็จะมองคนทั้งคนชาวโลกเจ็ดพันล้าน มองด้วยตามันก็จะมองว่าที่เรามีเงินได้เพราะว่ามีความสามารถ มีความขยันขันแข็ง อันนี้ อันนี้ อันนี้ถามว่าผิดไหมไม่ผิดนะ ถูกแต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องเติมเข้าไปให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ถูกแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยสมบูรณ์ ความรู้ของธรรมที่พระพุทธเจ้าและพระอรหันต์นั้นค้นพบ ที่มีเงินได้มีความรู้ความสามารถ อันนี้ก็ถูก มีความขยันหมั่นเพียรถูก รู้จักเก็บหอมรอมริบถูก รู้จัก ไขว่คว้าโอกาสหรือสร้างโอกาสให้ตัวเองนี่ถูก แต่ทั้งหมดทั้งมวลถ้าไม่บวกด้วย ดวงบุญหรือบุญของตัวเอง เขาจะไม่ได้ทรัพย์เลย และไม่มีปัจจัยสี่ด้วย ต่อให้เขาเก่งแค่ไหน ต่อให้เขาขยันแค่ไหน ก็อาจจะพอมีพอกินเฉยๆ แต่ที่ระดับที่จะได้จะได้แบบมากๆอ่ะ มันจะแบบมันจะไม่ได้ มันทุกอย่างต้องบวกด้วยบุญด้วยหมด มีบุญด้วยหมดหนุนหมด คือเวลาบุญส่งผลเนี่ย เรามองไม่เห็นไง เราไปจะไปรู้อีกทีก็คือสำเร็จแล้ว ก็ถ้าเราสำเร็จเมื่อไหร่ก็คือบุญ ก็อย่างที่บอกว่าบุญอยู่เบื้องหลังไง เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าบุญ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะไม่พยายามทำอะไรเลย เราจะไม่พยายามทำอะไรเลยนะ ให้บุญส่งผลอย่างเดียว ได้นะ มีนะ มีไม่มีนะ คนแบบนี้ แต่ต้องบุญ บุญส่งผลมากจริงๆ ก็ต้องใช้ทุกอย่าง แล้วก็บวกกับบวกกับบุญด้วย ใช้บุญด้วย ไม่บางทีบุญเราทำอ่ะมันจะมันยังไม่ได้ช่องส่งผลไงกำลังไม่พอการสั่งสมบุญใหม่มันคือการเพิ่มกำลังกำลังพลอ่ะเหมือนทศบารมีเงี้ยเป็นกำลังกำลังที่ที่ที่แบบทำให้มีกำลังมากพอที่จะสู้กับบาปอกุศลที่เราทำเอาไว้ที่เราทำผิดศีลผิดธรรมเอาไว้อย่างเงี้ยมันทำให้ชีวิตเราไม่เจริญรุ่งเรืองบาง บางคนจึงแบบว่าเฮ้ยเป็นคนดีทำไมชีวิตถึงไม่เจริญรุ่งเรืองก็เพราะว่าไม่รู้ชาติก่อนๆนะครับเป็นแบบคนแบบไหนมาบางคนแบบเฮ้ยบางคนเป็นคนไม่ดีอ่ะแต่ทำไมชีวิตทำไมได้ดีมันเห็นเยอะแยะไปหมดเลยไงเป็นเพราะว่าบางชาติก็เป็นคนดีบางชาติก็เป็นเราเองก็ไม่ไม่ดีมันอยู่ที่เราเลือกไงแต่บางชาติเราเลือกแบบนี้บางชาติเราเป็นอย่างนี้มันก็เลยแบบพอบุญเวลาบุญบาปมันส่งผลอ่ะมันมักจะส่งผลข้ามชาติประเด็นมันก็เลยทำให้แบบมันก็เลยทำให้แบบว่าดูแบบไม่เห็นทำทำดีไม่เห็นจะได้ดีทำชั่วไม่เห็นจะได้ชั่วคนชั่วได้ดีมีเยอะแยะคนดีตกต่ำก็มีอีกเยอะแยะมันเลยเป็นแบบนี้ไงเพราะฉะนั้นคนเลยไม่ได้เชื่อมั่นในบุญกับบาป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะคนไม่เห็นเห็นแค่ชาติเดียวเห็นแค่ชาตินี้ชาติเดียวก่อนตัวเองมาเกิดเป็นอะไรมาทำอะไรมามีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ตายแล้วศูนย์ไม่ศูนย์ยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำเวียนว่ายตายเกิดมีจริงหรือเปล่าเกิดทำบุญไปไปหวังชาติหน้าตายแล้วชาติหน้าไม่มีโอ้โหหมดเลยเสียเวลาด้วยเสียทรัพย์อีกต่างหากการจะถือศีลห้าคนหนึ่งก็ไม่ใช่แม้ถือศีลห้าไม่เสียเงินหรอก แต่ถือศีลห้าก็ไม่ใช่เรื่องง่ายในยุคสมัยนี้ศีลห้าก็ไม่ได้ถือง่ายๆเพราะฉะนั้น เลยเป็นเหตุที่ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยต้องมาสอนไงสอนไปก่อนใครที่เขาเรียกว่าไงคนที่ฟังแล้วเออเขาก็ได้ ละชั่วคือถือศีลห้าอย่างน้อยทำความดีก็คือสั่งสมบุญต่างๆให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองเพราะบุญเนี่ยอยู่เบื้องหลังบุญเนี่ยคือดึงดูดเลยทุกๆความสุขและความสำเร็จล้วนล้วนเกิดจากบุญอยู่เบื้องหลังดึงดูดทั้งสิ้น สมมติว่าบางคนบอกเห็นไหมลูกมหาเศรษฐีอย่างเงี้ย
อืม
เกิดมานะพ่อแม่อยู่ในท้องเนี่ยยังไม่ยังไม่คลอดเลยนะพ่อฝากบัญชีให้ธนาคารร้อยล้านเลยมีไหมเรามองว่าเงินคือเราต้องหากินไงเราถึงจะมี
อืม
ก็เลยถามว่าแล้วตั้งแต่เราอยู่ในท้องแม่จนกระทั่งเราคลอดออกมาจนกระทั่งเราเรียนหนังสือจนจบจนกระทั่งเราต้องหาเงินเองอ่ะทั้งหมดในเราไม่ได้หาเงินเองหมดทั้งทั้งนั้นเลยไงเราแค่บังเอิญเหมือนบังเอิญไปเกิดในครอบครัวนี้บังเอิญมาเกิดในตระกูลนี้เท่านั้นแต่จริงๆแล้วเรื่องบังเอิญไม่มีทุกอย่างล้วนแล้วแต่มีเหตุมีปัจจัยทั้งสิ้นซึ่งพระเจ้าก็ตัดชัดเลยบุญกับบาปที่เราทำมาปรุงมาผสมกำลังวัดกำลังกันกำลังบุญกับกำลังบาปมันวัดกันมันเลยกลายเป็นเราแม้กระทั่งเราทำงานเองก็ตามเหมือนหาเงินเองก็ตามกำลังบุญกำลังบาปคุมแม้กระทั่งความคิดเราเลยบางคนขี้เกียจไม่หาทรัพย์แต่บางคนน่ะไม่เห็นต้องสู้ตัวเองเยอะเลยในการไปหาทรัพย์เขามี passion เขามีกำลังใจที่มหาศาลในการไปหาทรัพย์เลยนะมีฉันทะมากฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาเงี้ยครบในการหาทรัพย์เพราะอะไรเพราะบางทีกำลังบุญอยู่เบื้องหลังอีกอีกคุมแม้กระทั่งความคิดด้วยจุดสำคัญอยู่ตรงนี้เลยบุญกับบาปคุมแม้กระทั่งความคิดเลยกับการตัดสินใจที่ว่าจะทำให้เรามีเงินหรือไม่มีเงินแต่เรื่องนี้มันมองไม่เห็นเลยพระสมเจ้าสอนไปก่อนเผื่อมีใครที่ฟังแล้วเป็นไปได้มีความเป็นไปได้นะ probability ไม่ใช่น้อยๆความเป็นไปได้ค่อนข้างมีโอกาสค่อนข้างสูงที่จะเป็นแบบนี้เพราะว่าถ้าเราเชื่อว่าไม่มีอะไรเป็นเรื่องบังเอิญอะไรเงี้ยในโลกใบนี้ถ้าเราเชื่อแบบนั้นไอ้ไอ้แบบนี้มันก็เป็นแบบอยู่ที่แบบเขาเรียกว่าไงบุญกับบาปในอดีตปัจจุบันอนาคตมันกำลังโอ้โหปนเปเพราะฉะนั้นทุกวันไงพระเจ้าจึงสอนว่าต้องหมั่นคำว่าหมั่นแปลง่ายๆก็คือทุกวันต้องทำทานรักษาศีล แล้วก็สวดมนต์นั่งสมาธิ ทานศีลภาวนาบุญสามประเภทเนี่ยส่งผลคนละแบบ ทานบุญทานเนี่ยวัตถุทานส่งผลเรื่องโภคทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่มาหล่อเลี้ยง เห็นชัดมากว่าแต่ละคนเวลาป่วยจะได้รับการดูแลรักษาไม่เหมือนกัน บางคนอย่างพรีเมียมเลย เข้าโรงพยาบาลอย่างดีนู่นบางคนโอ้โหไปไปเอ่อนอนอยู่ริมทางเดินโรงพยาบาล ป่วยจะตายร้องโอดโอยโอดโอยก็ไม่มีเตียงไม่มีห้องไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเห็นมาแล้วไงคือมันคือมันคืออะไรแบบเนี้ยเวลาแบบเนี่ยไม่ได้ที่เนี่ยวัตถุทานบุญทาน มันจะรองรับปัจจัยสี่เราทั้งหมดงั้นเราต้อง เราต้องทำแล้วก็ปัจจุบันยังมีเนื้อนาบุญอยู่ไงก็คือคณะสงฆ์คณะสงฆ์เนี่ยเป็นเนื้อพุทธเจ้าบอกเป็นเนื้อนาบุญอันเลิศนะของโลกแม้เกิดไม่ทันพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยังมีคณะสงฆ์วันพระใหญ่เราก็พยายามนิมนต์เก้าสิบเก้ารูปให้ได้ท่านมาท่านมาเป็นเนื้อนาบุญแล้วก็ศีลศีลจะเป็นเรื่องของร่างกายร่างกายนี่ก็เป็นทรัพย์อย่างหนึ่งนะร่างกายเราเนี่ยเป็นทรัพย์ที่มีค่าเผลอๆนี่ยิ่งกว่าบ้านกว่ารถกว่าอะไรอีกร่างกายเราเขาเรียกว่ารูปสมบัติร่างกายเนี่ยรูปสมบัติศีลเนี่ยทำให้เรามีรูปสมบัติที่ดีที่ที่แข็งแรงไม่ค่อยมีโรคแล้วก็เรื่องของรูปร่างหน้าตาก็ดีก็เป็นทรัพย์แถมบางคนบางคนแบบหน้าตาหน้าตาดีก็ดึงดึงดูดทรัพย์ได้ทำเงินได้ว่าง่ายๆอย่างเงี้ยจะใช้ไปทำชวนคนทำความดีก็ดีก็ก็ง่ายกว่าใช้ชวนคนทำความชั่วก็ง่ายกว่ามันก็เป็นของกลางๆเหมือนกันร่างกายรูปรูปสมบัติเนี่ยรูปเนี่ยรูปกายเนี่ยมันก็อยู่ที่บุญศีลในอดีตดารงดารา ต่างๆอะไรเงี้ยเขาก็คือแบบเขาถือศีลมาในอดีตเขาเห็นไหมหลายจะเห็นดาราเยอะมากที่แบบชอบไปแบบหาช่วงเวลาไปถือศีลปฏิบัติธรรมไงนะนั่นแหละไอ้บุญที่เขาถือศีลถือศีลน่ะมาส่งผลเพราะว่าเกิดมาแบบทำไมง่ายๆเห็นคนธรรมดากับดาราบางทีแบบงงเลยโอ้โหนี่แบบมันต่างอะไรขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยไม่เห็นไม่เคยเห็นมันมานั่งข้างๆกันก็คงไม่ไม่แปลกแต่เคยเห็นมานั่งข้างๆกันแล้วแบบเออโหมันต่างกันขนาดนี้เลยนะอืมเนี่ยรูปสมบัติถ้าเป็นสวดมนต์นั่งสมาธิจะเป็นเรื่องของจะได้เรื่องของคุณสมบัติสติปัญญาความสามารถฉลาดเฉลียวอะไรเงี้ยการสั่งสมบุญสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิเพราะว่าเป็นเรื่องของการฝึกคุณภาพของใจให้มีคุณภาพความคิดความอ่านของเราในการตัดสินใจในการทำงานต่างๆคนเก่งๆทั้งหลายแหละเขามีบุญสวดมนต์นั่งสมาธิมาส่งผลซึ่งบุญสวดมนต์นั่งสมาธิเนี่ยแหละเป็นบุญที่เขาเรียกว่าสำคัญที่สุดสำคัญที่สุดเพราะว่าจะทำให้เข้าใจเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตทั้งหมดแล้วจะตัดสินใจดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องดีงามยิ่งกว่าเยอะเลยอย่างเช่นการที่ว่าจะจะเชื่อคำสอนพระสมเจ้าแค่ไหนก็อยู่ที่บุญนี่แหละจากการสวดมนต์และการนั่งสมาธิถ้าบุญจากการสวดมนต์นั่งสมาธิส่งผลเยอะๆเขาฟังเขาแม้ยังมองไม่เห็นตามองไม่เห็นแต่เขาพิจารณาแล้วเออเป็นไปได้นะแล้วเขาก็บริหารความเสี่ยงไปเลยดีกว่าว่าแบบเกิดมีจริงขึ้นมาทำไงย้อนกลับมาไม่ได้อีกแล้วตายไปแล้วคือทำแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วแต่ตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่ จริงๆแล้วนะ สวดมนต์บทไหนได้บุญมากบุญน้อยวัดไม่ได้เลยวัดจะจะวัดว่าสวดมนต์แล้วได้บุญมากบุญน้อยวัดที่ขณะนั้นจิตของผู้สวดสงบและหยุดนิ่งแค่ไหนภาษาพระเรียกสมถะวิปัสสนาเป้าหมายสูงสุดการสวดมนต์คือให้ใจเกิดสมถะวิปัสสนาคือสวดจนกระทั่งใจสงบหยุดนิ่งเลยแล้วไปรู้แจ้งเลยเพราะว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกไงว่าการเข้าการบรรลุธรรมมีตั้งแต่ฟังธรรมสาธยายธรรมพิจารณาธรรมการสวดมนต์ก็คือเป็นการเป็นหนึ่งในวิธีจะบรรลุธรรมได้ด้วยการสาธยายธรรมขณะสาธยายธรรมอยู่บรรลุธรรมเพราะฉะนั้นถามว่าสวดบทไหนดีที่สุดคำตอบก็คือบทไหนสวดแล้วใจสงบหยุดนิ่งได้ดีที่สุดซึ่งจากการลงที่ชวนคนสวดมนต์จำนวนมากมายมหาศาลของพระอาจารย์ของหลวงพี่ที่เก็บข้อมูลมาก็คือรู้เลยว่าถ้าสั้นเกินหรือยาวเกินสำหรับคนใหม่ๆการจะทำให้บุญเกิดมากที่สุดอ่ะคือใจสงบหยุดนิ่งอ่ะมันจะไม่เกิดเพราะฉะนั้นกำลังดีสุดเลยคือประมาณสิบกว่านาทีสิบกว่านาทีแล้วบทที่สิบกว่านาทีเนี่ยก็เลยขอว่างั้นขอเป็นธรรมะที่แท้จริงเลยออกจากพระโอษฐ์เลยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เลยมาลงลงมาสรุปรวมที่บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเป็นธรรมะบทแรกแล้วก็เป็นธรรมะเรียกว่าเป็นแม่บทของธรรมะทั้งปวงแม่บทของธรรมะทั้งปวงหมายความว่าไงหมายความว่าแม่บทหมายความว่าถ้าธรรมะทุกหัวข้อสูญหายหมดเลยเหลือแต่บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรยังถือว่าคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ครบถ้วนเพราะเป็นแม่บทได้เลยเป็นตัวแทนของธรรมะได้หมดเลยของ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์มันการสวดธรรมจักรจึงเหมือนกับเป็นการรักษาคำสอนที่แท้จริงของพระพุทธศาสนาไว้ด้วยบุญตรงนี้จึงเป็นบุญพิเศษขึ้นมาอีกอีกหนึ่งระดับของผู้สวดบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรแปลเปลี่ยนจากธรรมะที่มีในพระตู้พระไตรปิฎกที่คนก็ไม่ค่อยได้อ่านไม่เคยได้ยินเลยมาเป็นคำออกจากพระโอษฐ์เป็นบาลีออกจากพระโอษฐ์และให้มนุษย์และเทวดาได้ยินไปทั่วทั้งโซเชียลใครที่ได้ยินได้ฟังจากการที่เรามาสวดก็ได้บุญไปด้วยจึงมีการสวดพร้อมกันสองทุ่มและการสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรพร้อมกันตอนสองทุ่มทุกวันมีผลทำให้ตราบใดที่ยังมีคนทำอย่างนี้อยู่พระพุทธศาสนาจะไม่มีวันสูญหายไปจากพื้นแผ่นดินนั้นเพราะว่ามีหลักธรรมพระเจ้าเทศไปชัดเจนว่าชื่อหัวข้อว่าอปริหานิยธรรมเจ็ดประการตราบใดที่ชาวพุทธเนี่ยยังหมั่นประชุมพร้อมกันพร้อมกันทำกิจที่ควรทำถ้าทำอย่างเงี้ยเมื่อไหร่ศาสนาพุทธจะไม่วันล่มสลายจากพื้นแผ่นดินนั้นเลยมันการที่เรามาสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรพร้อมกันตอนสองทุ่มทุกวันจึงเป็นการรักษาศาสนาพุทธในพื้นแผ่นดินนั้นๆแล้วก็เริ่มที่ประเทศไทยแล้วเดี๋ยวจะขยายไปประเทศต่างๆ
สุดท้ายนี้ถ้าโยมพี่ท่านใดยังไม่ได้เป็นเพื่อนกับไลน์ใดไลน์หนึ่งของเพจธรรมล้านดวงก็ให้เพิ่มเพื่อนในไลน์นะที่ไลน์นี้มาได้เลยนะเมื่อถึงเวลาเนี่ยมีข่าวงานบุญนะมีงานบุญใหญ่นะก็จะได้รับข่าวสารงานบุญนะจะได้ไม่พลาด บุญทุกๆบุญเลยกับเพจธรรมล้านดวง